สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel The Moof นะครับ วิดีโอนี้ก็ตามที่คุณผู้ชม request มานะครับว่าขอดู Concept Art ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าตอนแรกอะผมเข้าใจว่ามันมีแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพเท่านั้น แต่ว่าจริงๆแล้วใน ดี แอล ซี เนี่ยจะมีตัวข้อมูลที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วย ซึ่งผมคิดว่าน่าจะนำเสนอในรูปแบบของ สาม ตอนแยกกันนะครับ โดยวิดีโอตอนนี้เนี่ยเราจะมาดู Concept Art ที่จะต้องปลดล็อกโดยใช้ ซี พี Point กันก่อน มาดูกันว่าแต่ละภาพเนี่ยมีข้อมูลหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเดี๋ยวลองดูกันครับ นอกจากนั้นก่อนจะเริ่มผมขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับกับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด ที เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ ห้า เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละครับ คราวนี้มาเริ่มกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าภาพทั้งหมดเนี่ยมี หนึ่งร้อยยี่สิบ ภาพด้วยกัน มาเริ่มกันที่ภาพแรกกันครับ อีธาน มีอา และโรส concept art สำหรับครอบครัววินเทอร์ส แนวคิดเดิมก็คือการให้มีอานั่งรถเข็น สืบเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเกมภาคที่แล้ว ภาพที่สองเป็นภาพของโรสแมรี่วินเทอร์ฉบับผู้ใหญ่ คำอธิบายบอกว่า concept art สำหรับโรสแมรี่วินเทอร์เวอร์ชันโตเป็นผู้ใหญ่ เธอสวมแจ็คเก็ตของอีธาน ตัวที่เขาเคยใช้ห่อร่างของเธอตอนที่เธอยังเป็นเด็กทารก เราอยากสร้างภาพประทับของอิทธิพลของเอเวอรีน เราก็เลยใส่สีเขียวเข้าไปในสีหลักของเธอ นอกจากนี้เรายังมีความคิดว่าโรสจะต้องต่อสู้กับศัตรูบางส่วนของอีธานอีกด้วย ภาพต่อไปคือภาพของคริสเรดฟิลด์ครับ ความเห็นผู้กำกับศิลป์นั้นบอกว่าการออกแบบคริสเรดฟิลด์บางส่วนในภาพร่างแรกของเนื้อเรื่องเขาไปเยี่ยมครอบครัววินเทอร์ในชุดพลเมือง หน่วยฮาววูฟเรียกเขาว่าอัลฟา มีอาที่คริสยิงนั้นแท้จริงแล้วคือมิรันดาปลอมตัวมา เมื่อเขาเสียโรสให้กับมิรันดาเขาจึงเรียกกองกำลังหน่วยฮาววูฟของเขามาเป็นกำลังเสริม ภาพต่อไปหน่วยฮาววูฟนี่เป็นครั้งแรกที่หน่วยรบระดับสูงของคริสปรากฏตัวในจักรวาล Resident Evil หน่วยนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตามล่าไลแคนดังนั้นจึงได้ชื่อว่าหน่วยฮาววูฟจากซ้ายไปขวาก็จะประกอบด้วยอัมเบอร์ไอส์พลซุ่มยิงผู้มากประสบการณ์ เคนายหนุ่มน้อยที่มีหน้าที่รับมือกับสุนัข โลโบมือปืนกลไนท์ฮาวหน่วยสื่อสาร และทุนดราอดีตสมาชิกหน่วยปราบปรามยาเสพติดนอกเครื่องแบบ ต่อไปเป็นภาพชาวบ้านหนึ่งนะครับ การออกแบบตัวละครสำหรับชาวบ้านที่มาหลบภัยในบ้านของลุยซา จากซ้ายไปขวาก็คือเลโอนาร์โดพ่อของเอเลนา ถัดมาคนที่สองก็คือเอเลนา ลุยซา และก็ยูเลียนครับ art director บรรยายว่าชาวบ้านถูกออกแบบโดยอิงจากส่วนผสมของจินตภาพแบบกอธิกและแบบสมัยใหม่ รวมถึงเครื่องแต่งกายและเสื้อผ้าจากทศวรรษที่ หกสิบ ก็ถูกนำมาใช้เป็นแรงบันดาลใจ ภาพชาวบ้านที่สอง การออกแบบสำหรับชาวบ้านคนอื่นๆที่อีธานได้พบที่บ้านของลุยซา จากซ้ายไปขวาก็คือเซบาสเตียน แอนทอน ร็อกซาน่า และก็ยายแก่ เอาละครับ ภาพต่อไปก็คือ The Duke พ่อค้านะครับ หรือว่า The Duke นั่นเอง ความเห็นของผู้กำกับศิลป์นั้นบอกว่าการออกแบบสำหรับ The Duke พ่อค้าเดิมทีเขาจะปรากฏตัวบนเกวียนหลบหนี โดยที่ม้าของเขากำลังวิ่งอย่างบ้าคลั่ง แต่ว่าแนวคิดนี้ถูกตัดออกระหว่างการพัฒนา ภาพต่อไปปรสิตคาดู ปรสิตเหล่านี้คือกุญแจของเรื่องราวของ Village และถูกใช้ในการออกแบบตราสัญลักษณ์หมู่บ้าน ผสมผสานกับปีกทั้งสี่ซึ่งเป็นตัวแทนของเจ้านายทั้งสี่คน วงแหวนสีทองเป็นสัญลักษณ์ของดวงอาทิตย์อวกาศตลอดจนนิรันดร สิ่งนี้บ่งชี้ว่าดวงอาทิตย์วิญญาณและทุกสิ่งที่ล้อมรอบอยู่นั้นไม่มีที่สิ้นสุด ปรสิตตรงกลางคือภาพที่บอกถึงลางร้าย ซึ่งเชื่อมโยงเรื่องราวทั้งหมดกลับไปที่โรส และนี่คือภาพของซากต่างๆนะครับ ซากที่เหลือหลังจัดการศัตรูได้ถูกออกแบบมาให้ดูเหมือนของตกแต่ง เวลาที่สิ่งมีชีวิตตายเซลล์ของพวกมันจะตกผลึกเป็นคริสตัล ต่อไปตราสัญลักษณ์ของเจ้านายทั้งสี่ครับ ตราสัญลักษณ์ของเจ้านายทั้งสี่แห่งหมู่บ้าน ตราดิมิเทรสเป็นรูปดอกไม้ที่มีดาบสองเล่ม สัญลักษณ์ของพลังของผู้หญิง คุณจะเห็นไม้กางเขนตรงกลางซึ่งเชื่อมโยงกับแวมไพร์ ตราเบเนเวนโทเป็นรูปดวงจันทร์และก็ดวงอาทิตย์ สัญลักษณ์ของจินตนาการและความเป็นจริง ตลอดจนความมืดของดอนน่ากับความสว่างของแองจี้ตราของโมโรนั้นเป็นเงือก แต่เราอยากที่จะสร้างภาพที่แตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างเงือกสาวแสนสวย กับมนุษย์ปลาที่น่าขนลุก ตราของไอเซนเบิร์กเป็นรูปม้าและเกือกม้า สื่อถึงความเป็นชายที่แข็งแกร่งและมุ่งมั่น นอกจากนี้ม้ายังมีที่มาจากหมากรุก ในการออกแบบขั้นต้นตราแต่ละอันจะมีสมุดของตัวเอง โดยณใจกลางตราทั้งสี่คือสัญลักษณ์ของขนปีกอีกาที่ดูเหมือนร่ม มาต่อกันที่ไลแคนนะครับ ความเห็นของผู้กำกับศิลป์บอกว่านี่คือการออกแบบพื้นฐานสำหรับไลแคนโดยมีคอนเซปต์เบื้องหลังคือซอมบี้ดึกดำบรรพ์ซึ่งถูกใช้ในการสร้างสิ่งมีชีวิตที่ดูเหมือนมนุษย์หมาป่าคลั่ง สามตัวนี้คือไลแคนร่างต่างๆนะครับ ก็จะมีทั้งที่ถือขวานถือดาบแล้วก็ขี่ม้า ความเห็นนั้นบอกว่าเราออกแบบไลแคนไว้เป็นจำนวนมากครับ มีความหลากหลายมากกว่าศัตรูตัวอื่นๆในซีรีส์นี้ และนี่คือใบหน้าของวาโกลักครับ สิ่งมีชีวิตดุร้ายที่มาจากไลแคน คุณจะมองไม่เห็นแล้วว่าเส้นผมแบบมนุษย์ของมันสิ้นสุดลงที่ไหน และขนสัตว์เริ่มต้นขึ้นณจุดไหน ผนวกกับขนบนร่างมนุษย์ของมันยังกลายเป็นสีขาวไปแล้วด้วย อูริอัสนั้นเป็นเหมือนนายของไลแคน เขาเคยเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน ตอนนี้เป็นเพียงแค่เงาของตัวเองในอดีตเท่านั้น ที่สำคัญก็คืออูริอัสตราแชร์คือพี่ชายของเขา มาถึงภาพของขวัญใจหลายๆคนนะครับ อัลซีนา ดิมิเทรส ความเห็นของผู้กำกับศิลป์นั้นบอกว่าเธอคล้ายกับชาวบ้านคนอื่นๆ ทรงผมและก็เสื้อผ้าของเธอมีที่มาจากแฟชั่นใหม่ในทศวรรษที่ หกสิบ และการออกแบบเธอได้แรงบันดาลใจมาจากผีญี่ปุ่นอัชคุชามะ ในวงเล็บสาว แปด ฟุต อีกทั้งดิมิเทรสยังถูกออกแบบมาให้เป็นแวมไพร์ด้วย เธอมีกุหลาบสีดำสามดอกอยู่ใกล้หัวใจ แต่ละดอกเป็นตัวแทนของลูกสาวทั้งสามคน ถึงคิวของลูกสาวที่ว่ากันบ้างนะครับ ลูกสาวของดิมิเทรส จากซ้ายไปขวาก็คือเบลล่า คาสซันดรา และก็เดนิเอล่า แต่ละคนก็มีรอยสักรูปดอกไม้บนหน้าผากครับ และถัดมาก็คือโมโรไอกะครับ ศัตรูเพศหญิงจากคุกใต้ดินในปราสาทดิมิเทรส อัลซีนาดูดเลือดจากมนุษย์เพศชาย ส่วนผู้หญิงนั้นจะเปลี่ยนเป็นสิ่งมีชีวิตที่จะเป็นทาสของเธอ อันที่จริงในเกมอาจจะดูยาก แต่ว่าศัตรูทุกตัวในปราสาทคือทาสผู้หญิง ถัดมาคือซามกา ศัตรูบินได้ที่ปรากฏอยู่บนหลังคาปราสาทเช่นเดียวกับโมโรไอกะ ศัตรูพวกนี้เคยเป็นผู้หญิงที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นทาส พวกมันใช้ลิ้นยาวๆในการดื่มเลือด ดิมิเทรสกลายพันธุ์เดคูล่านั้นเป็นแม่บทของดิมิเทรสยังมีความหมายว่าบุตรแห่งมังกรเราจึงใช้การออกแบบแวมไพร์มังกรสีหลักของเธอมีสีขาวแดงและดำผสมผสานกับองค์ประกอบหลักๆที่พบในการออกแบบสัตว์ประหลาดของ Resident Evil ที่จริงเกล็ดของเธอก็คือเซลล์ที่จับกลุ่มรวมกันการแปลสภาพบอสแต่ละครั้งคือแต่ละคนในเวอร์ชั่นขยายใหญ่ซึ่งสำหรับอาซีนาก็หมายถึงการเป็นแวมไพร์ที่มีเขี้ยวยักษ์ขนาดมหึมา ต่อไปก็จะเป็นภาพดิมิเทรสกลายพันธุ์โดยละเอียดครับความเห็นบอกว่านอกจากนี้เรายังออกแบบให้ร่างมนุษย์ของเธอถูกเก็บไว้ที่ด้านหลังอีกด้วยและเซลล์ที่ขยายใหญ่ของดิมิเทรสยังงอกเป็นหนวดที่ดูคล้ายผมด้วยอิทธิพลของปรสิต ดอนน่าเบเนเวนโทและแองจี้ความเห็นผู้กำกับศิลป์บอกว่าช่างทำหุ่นกระบอกดอนน่าและแองจี้ตุ๊กตาของเธอดอนน่าแต่งกายด้วยชุดไว้ทุกข์สีดำส่วนแองจี้สวมชุดแต่งงานพร้อมดอกไม้ต่างเป็นตัวแทนของความตายและชีวิตใบหน้าของแองจี้มีที่มาจากแม่บทดวงอาทิตย์และดวงจันทร์แบบเดียวกับที่อยู่บนตราเบเนเวนโท ส่วนใบหน้าของดอนน่าก็ยังมีที่มาจากตราสัญลักษณ์เดียวกันโดยส่วนที่อยู่บนใบหน้าของเธอที่ดูน่ากลัวนั้นเกิดจากปรสิตคอนเซปต์หลักของเธอก็คือเธอเป็นผี ตุ๊กตาของดอนน่าตุ๊กตาตระกูลครอบครัวเบเนเวนโทที่ดอนน่าทำขึ้นมาก็จะประกอบด้วยตุ๊กตาทั้งหมดหกตัวด้วยกันครับ ต่อไปจะเป็นเจ้าทารกตัวใหญ่กันบ้างนะครับทารกคือเด็กหญิงอายุ สองถึงสาม นาทีที่มีความสูง ห้าฟุตสิบ นิ้วและความยาว เจ็ดฟุตเจ็ด นิ้วเธอถูกสร้างขึ้นจากตุ๊กตาของมีอาเธอคลานและปล่อยให้สายรกห้อยไปตามทางขณะเรียกอีธานว่าคุณพ่อเธอลืมตาข้างซ้ายได้หากตั้งใจและจะเอาทุกอย่างใส่ปากหากเธอพบสิ่งที่ตามหาอยู่เธอก็จะกินมันเข้าไปทันทีทารกน้ำลายไหลบ่อยและไม่มีฟันแต่ว่ามือและเท้าของเธอดูเหมือนมือและเท้าของทารกจริงๆ concept art มอโรนั้นอธิบายว่ามอโรทำมงกุฎให้ตัวเองจากกระดูกของชาวบ้านนอกจากนี้เขายังถูกปรสิตกัดกินมากกว่าเจ้านายคนอื่นๆแนวคิดเบื้องหลังการออกแบบมอโรก็คือเขาเป็นครึ่งคนครึ่งปลาแล้วเราใช้ชิ้นส่วนของสัตว์ทะเลที่น่ากลัวหลายจุดซึ่งยังสื่อถึงสัตว์ประหลาดแนวซีรีส์ Resident Evil อีกด้วยแต่ที่แตกต่างจากสิ่งมีชีวิตกลายสภาพตัวอื่นในซีรีส์ก็คือเขายังคงเข้าใจและพูดภาษามนุษย์ได้เป็นสัตว์ประหลาดหายากที่สามารถสื่อสารได้ครับและท้ายสุดก็คือสมองของเขาบวมเข้าไปด้านหลังทำให้ลูกตาของเขาปูดออกมาการออกแบบตัวละครนี้ยังมีที่มาจากผีแม่น้ำของญี่ปุ่นที่เรียกว่ากัปปะอีกด้วย ต่อไปเป็นมอโรกลายพันธุ์ครับร่างกลายพันธุ์ของมอโรนั้นดูเหมือนสัตว์น้ำมากขึ้นเนื่องจากการต่อสู้ของบอสแต่ละตัวนั้นได้เค้าโครงมาจากธีมของพวกเขาในเวอร์ชั่นยักษ์มอโรจึงเป็นสัตว์น้ำขนาดมหึมาที่มีร่างกายปกคลุมด้วยดวงตาของกบเขาใช้แขนและขาขนาดใหญ่ตลอดจนร่างกายที่เหมือนปลายักษ์ของเขาในการว่ายน้ำ ภาพมอโรกลายพันธุ์โดยละเอียดความเห็นบอกว่าภาพนี้ได้แสดงภาพการโจมตีด้วยการคายกรดของมอโรตลอดจนร่างที่แท้จริงของเขาที่อยู่ภายในปากของร่างกายขนาดมหึมาเราพยายามนำเสนอความเป็นสัตว์น้ำที่น่าขนลุกของเขาในแต่ละท่วงท่าและการโจมตี ต่อกันที่คาร์ลไฮเซนเบิร์กครับคอนเซปต์หลักของไฮเซนเบิร์กมีเค้าโครงจากแฟรงเกนสไตน์เราอยากสร้างตัวละครผมสีเทาเท่ๆที่มีความหยาบกระด้างเล็กน้อยเขาสูบซิการ์คิวบาสุดโปรดของเขา ต่อไปเป็นภาพไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์ครับ เราได้เลือกรูปลักษณ์ที่ดูตรงกันข้ามกับร่างมนุษย์ของเขา สัตว์ประหลาดจักรกลขนาดยักษ์ การออกแบบนี้มาจากแนวคิดที่ว่าเขาใช้เศษเหล็กที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆโรงงาน เขาครอบครองอาวุธตั้งแต่รถถังไปจนถึงเครื่องบิน แล้วก็มีงานทดลองที่ผลิตขึ้นขนาดใหญ่กองสูงเป็นภูเขา ภาพไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์โดยละเอียดบอกว่า การออกแบบดั้งเดิมนั้นมีที่มาจากผีเสื้อจักรพรรดิที่ดูอลังการ เราอยากให้เขาดูเหมือนเคลื่อนที่บนเส้นใยและรวดเร็วกว่าสัตว์ประหลาดบอสตัวอื่นๆต่อไปเป็น monster โซเดตไอครับ เราเรียกศัตรูพวกนี้ว่ามนุษย์สว่านอยู่นานในช่วงของการพัฒนาเกม เพราะว่าแขนข้างหนึ่งถูกแทนที่ด้วยสว่าน แนวคิดสำหรับศัตรูพวกนี้ก็คือพวกมันมีปฏิกรณ์ฝังอยู่ในอก ภายในมีปรสิตที่ทำหน้าที่เป็นเครื่องยนต์เผาผลาญภายใน ไฮเซนเบิร์กใช้หน่วยแว่นกันลมในการควบคุมพวกมัน โซแดตแพนเซอร์ เราตั้งใจทำศัตรูที่อยู่ในโรงงานให้ดูแตกต่างออกไป จะได้ไม่แค่ทำให้ผู้เล่นกลัว แต่ยังเพิ่มบรรยากาศของการมีส่วนร่วมอีกด้วย การออกแบบนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากเกราะและก็หมวกเกราะแบบตะวันตกยุคกลาง ภาพต่อไปโซแดตเจ็ตครับ เราชอบชื่อสว่านไอพ่นมากในระหว่างพัฒนาเกม พวกมันใช้ไอพ่นที่ด้านหลังและศีรษะก็ดูเหมือนเครื่องบินต่อสู้ การออกแบบนี้คล้ายๆกับกรณีของปูเกือกม้า เราออกแบบทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้มีรายละเอียดมากน้อยต่างกัน เพื่อให้ด้านหลังดูน่าตกตะลึงเป็นพิเศษสเติมใบพัดบนหัวของมันทำมาจากใบมีดเลื่อยไฟฟ้า มันจะสับแขนตัวเองออกหากแขนนั้นมาเกะกะใบมีดที่กำลังหมุนอยู่ เราเคยมีแผนว่าจะให้สเติมนั้นเป็นพ่อที่แท้จริงของไฮเซนเบิร์ก และระหว่างการพัฒนาเราเรียกเขาว่ามนุษย์ใบพัด อูริอัสตราแชร์ ปรสิตบนตัวของเขานั้นดูแตกต่างออกไป เมื่อเทียบกับไลแคนส่วนใหญ่ครับ เราได้สร้างเขาขึ้นมาเพื่อพิทักษ์เชื้อราเมกะไมซีส เวอร์ชันสุดท้ายของเขาถือกระบองขนาดยักษ์ไม่ใช้ค้อน อูริอัสคือน้องชายของเขา concept art ของบอสใหญ่ของเกมกันบ้างนะครับ มิรันดา การออกแบบคุณแม่มิรันดามีที่มาจากแนวคิดเรื่องราชินีอีกา เธอเป็นผู้นำทางศาสนาที่ต้องการตัวโรส และมีความสามารถในการเลียนแบบคนหรือสิ่งของได้ทุกอย่าง ปีกบนหลังของเธอเกิดจากเชื้อรานะครับ ทำให้เธอควบคุมมันได้อย่างเต็มที่ ชุดกระโปรงของเธอเก่าและขาดวิ่น แสดงให้เห็นว่าเธอปกครองหมู่บ้านนี้มานานมากๆแล้วในฐานะบ่อเกิดแห่งความชั่วร้ายทั้งปวงในเกมนี้ คุณจะเห็นภาพคล้ายเธอบนเครื่องรางของหมู่บ้าน นอกจากนี้คุณยังพบตราของเจ้านายทั้งสี่บนผ้าคลุมไหล่ของเธอ อันเป็นอีกหลักฐานถึงอำนาจของเธอที่นี่ ภาพมิรันดากลายพันธุ์ เชื้อราในตัวของเธอนั้นกระจายตัวไปทั่ว ทำให้ปากและผิวหนังของเธอเริ่มที่จะแตก รัศมีสีทองของเธอใหญ่ขึ้นและแน่นหนาขึ้น และงอกออกมาจากกระดูกสันหลังของเธอด้วย เธออยู่บนโลกมานานมากแล้ว และในที่สุดอายุที่แท้จริงของเธอก็เริ่มปรากฏ เราไม่อยากให้ฉากต่อสู้กับมิรันดาดูเหมือนเหตุการณ์หนึ่ง แต่อยากให้เป็นการต่อสู้กับบอสที่ท้าทายจริงๆ เราเลยเลือกใช้การออกแบบที่ฉากหน้าของความเป็นมนุษย์ของเธอยังคงครบถ้วน ต่อไปเป็นร่างมิรันดากลายพันธุ์แบบบินได้นะครับ มิรันดาได้ใช้เครือข่ายเชื้อราเพื่อเข้าถึงลำดับพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่ในเชื้อราเมกะไมซีส และใช้การแปรสภาพเหล่านี้ในการต่อสู้ มิรันดากลายพันธุ์ร่างแมงมุมครับ ร่างคล้ายแมงมุมยักษ์ของมิรันดาก็คือร่างแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นสมุดภาพนะครับ คอนเซปต์สำหรับหนังสือภาพนี้มีที่มาจากหนังสือ pop-up และภาพพิมพ์ญี่ปุ่น ในวงเล็บภาพกระดาษแบบญี่ปุ่น สีหลักสำหรับหมู่บ้านก็คือทองเก่าๆดำโลหะและขาวหิมะ ทั้งหมดนี้ถูกนำมาใช้ในสมุดภาพ สมุดภาพที่สองนะครับ concept art สำหรับครอบครัวในสมุดภาพมีที่มาจากอีธาน มีอาและโรส สีของเด็กหญิงเข้ากันกับสีของโรสวัยผู้ใหญ่ในเวอร์ชันสุดท้าย สมุดภาพที่สามนะครับ concept art สำหรับเจ้าแห่งค้างคาวในสมุดภาพ ขนส่วนสีขาวมีที่มาจากดิมิเทรส ส่วนค้างคาวสีดำอีกสามตัวก็มีที่มาจากลูกสาวของเธอ จินตภาพค้างคาวแวมไพร์คือคำใบ้ว่าสิ่งนี้มีความเชื่อมโยงกับแดร็กคูล่าครับ สมุดภาพที่สี่ การออกแบบสำหรับราชาปลาและดาร์ฟวิเวอร์มาจากมอโรและก็เบเนเวนโทตามลำดับ สมุดภาพที่ห้า concept art สำหรับม้าเหล็กและแม่มดที่มาจากไอเซนเบิร์กและมิรันดา ฉากในหนังสือตอนที่เด็กหญิงปรากฏตัวอยู่ใต้จันทร์เต็มดวงนี้เหมือนกับเรื่องราวในเกม สมุดภาพที่หกนะครับ concept art สำหรับตอนที่เด็กหญิงและแม่เข้าไปในป่าในภาพ และภาพที่เจ็ดนะครับ concept art สำหรับตอนที่เด็กหญิงหลงทางในป่าในสมุดภาพเช่นกัน สมุดภาพที่แปด concept art สำหรับตอนที่พ่อและแม่เข้าไปช่วยลูกในป่า และนี่คือ concept art ของพ่อที่ต่อสู้กับแม่มดส่วนแม่หนีไปพร้อมกับลูกสาว มาดูภาพมีอากับโรสกันบ้างนะครับ concept art สำหรับบทนำของ Village ตอนที่มีอาอ่านสมุดภาพให้โรสฟัง และนี่คือภาพการสังหารมีอาครับ concept art สำหรับบทนำของ Village ตอนที่คริสยิงมีอาแล้วก็นำตัวโรสไป ภาพต่อมามีชื่อว่าการลักพาตัวโรสคำบรรยายก็ยังบอกเหมือนเดิมนะครับ นี่คือฉากที่คริสพาตัวโรสไป ฉากนี้ถูกสร้างขึ้นและใช้เป็นการออกแบบภาพหลักสำหรับทีมในขั้นตอนของการพัฒนา เพื่อให้ทีมงานเข้าใจมุมมองที่อีธานมีต่อเหตุการณ์นี้ การต่อสู้กับไลแคนครับ การพัฒนา Village มีการลองผิดลองถูกหลายครั้ง แต่นี่จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดสยองขวัญ และนี่คือวิธีการสร้างไลแคน นี่คือภาพทิวทัศน์ของหมู่บ้าน ทิวทัศน์ภูเขาที่สูงตระหง่านเหนือหมู่บ้านเบื้องล่าง ภาพนี้ถูกวาดขึ้นในวันแรกของการพัฒนาเกม เราอยากสร้างแรงสั่นสะเทือนที่แตกต่างจากความสยองขวัญของการติดอยู่ในบ้านอย่างใน Resident Evil เจ็ด เราได้เลือกใช้ภูเขาสูงตระหง่านเพื่อทำให้เกมให้ความรู้สึกของหมู่บ้านผีสิงที่โดดเดี่ยว กระท่อมกลางป่า concept art ของกระท่อมนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อแสดงให้ทีมงานเห็นระดับของคุณภาพในการแปลงภาพที่เราต้องการสำหรับเกมนี้ กังหันลม กังหันลมขนาดใหญ่ตั้งอยู่เหนือสุสาน และนี่คือภาพประตูที่เชื่อมต่อหมู่บ้านกับปราสาทดิมิเทรส รูปนูนบนประตูแสดงภาพหญิงสาวพรหมจรรย์ที่ช่วยหมู่บ้านจากปีศาจร้ายเมื่อนานมาแล้ว ต่อไปเป็น concept art สำหรับทุ่งที่นำไปสู่บ้านของลุยซา หุ่นไล่กาที่ไม่มีความพิเศษอะไร แต่บริเวณนี้มีโครงสร้างกระดูกแพะจำนวนมากซึ่งมีไว้เพื่อขับไล่ปีศาจ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นฉากด้านในบ้านของลุยซาครับ จะเป็นภาพของชาวบ้านผู้รอดชีวิตที่หนีรอดจากการโจมตีของไลแคนมาเกาะกลุ่มกัน และนี่เป็นภาพที่เราได้เห็นไลแคนเยอะมากนะครับในอาณาเขตไลแคน ไลแคนคือสัตว์ป่าที่ดุร้ายนะครับแต่เราก็อยากจะสื่อด้วยว่าพวกมันก็คือสัตว์ฝูงการหาจุดสมดุลระหว่างสติปัญญาและธรรมชาติในภาพนี้ตลอดจนในเกมทั้งหมดคือหนึ่งในความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ที่สุด โบสถ์ถ้ำ concept art สำหรับการพิพากษาอีธาน มิรันดาและเหล่าเจ้านายเริ่มใช้พื้นที่นี้ในการพิพากษาในอดีตเพื่อลงโทษคนนอกรีตจากซ้ายไปขวาก็จะได้เห็นดิมิเทรส ดอนน่า มิรันดา มอโร และก็ไฮเซนเบิร์ก ตำแหน่งและท่าทางของพวกเขาสะท้อนสถานะและบุคลิกของพวกเขา ต่อไปเป็นภาพไร่องุ่นครับ concept art สำหรับไร่องุ่นนอกปราสาทดิมิเทรสที่ซึ่งอัลซีนาได้ใช้ทำไวน์ควรจะเห็นลูกสาวของเธอกำลังลากเหยื่อของหมู่บ้านเข้าไปในปราสาท รูปปั้นเทวทูตทั้งสี่ปราสาทดิมิเทรสนั้นน่าขนลุกแต่ก็มีการตกแต่งด้วยภาพลักษณะที่เย้ายวนใจเช่นรูปปั้นเหล่านี้ และนี่คือห้องแต่งตัวครับ concept art สำหรับห้องแต่งตัวของดิมิเทรสเสื้อผ้าทั้งหมดของเธอเป็นสีขาวหรือว่าสีแดง ต่อไปเป็นห้องลิ้มรสห้องห้องนี้อยู่ใต้ปราสาทที่ซึ่งเหยื่อของดิมิเทรสถูกดูดเลือดที่เธอนำไปทำไวน์ และนี่ก็คือภาพใต้ปราสาทดิมิเทรสครับอัลซีน่ามองไปรอบๆห้องเก็บไวน์ของเธอในขณะที่อีธานคลานผ่านอุโมงค์ใต้ปราสาท ห้องสะสมห้องที่เต็มไปด้วยสมบัติและงานศิลปะนี่คือตำแหน่งที่ตั้งเดิมของเขาวงกต รูปปั้นหน้ากากความตายทางซ้ายคือหนึ่งในรูปปั้นที่มีหน้ากากเทวทูตทางขวาคือ concept art ของกุญแจเหรียญตราเหล็กตราเดียวกันนี้ปรากฏอยู่ที่ประตู และนี่คือโถงแห่งการชำระล้างครับห้องอันเป็นที่ตั้งของรูปปั้นทั้งสี่ท่านหญิงเจ้านายคนรับใช้และชาวไร่เจ้านายขูดรีดพืชผลจากชาวบ้านแล้วส่งต่อไปให้คนรับใช้ที่นำผลผลิตขั้นสุดท้ายไปมอบให้กับท่านหญิง ห้องของดิมิเทรสฉากนี้กลายเป็นการโทรศัพท์ระหว่างดิมิเทรสและมิรันดา และนี่คือภาพกุญแจของดิมิเทรสครับเราออกแบบกุญแจไว้หลายรูปแบบโดยผสมผสานตราของดิมิเทรสเข้ากับการออกแบบที่มีความเป็นผู้หญิงเราเลือกเวอร์ชันสุดท้ายเพราะมันมีเค้าโครงที่ไม่เหมือนใคร ประตูของดิมิเทรสนะครับประตูออกแบบมาให้เข้ากับลวดลายบนกุญแจของดิมิเทรสประตูที่ตราสัญลักษณ์ชัดที่สุดและมีกรอบประตูสวยที่สุดถูกเลือกให้เป็นงานออกแบบชิ้นสุดท้าย และนี่คือกรงเล็บของอัลซีนาครับอัลซีนาใช้เล็บยาวๆที่คมเหมือนกรงเล็บในการสร้างความวุ่นวายในคุกใต้ดิน ลงใต้สุดก็ขึ้นมาบนสุดกันบ้างที่หลังคาปราสาทครับและนี่คือ concept art สำหรับศัตรูบินได้บนหลังคาปราสาท ป้อมสักการะป้อมปราการสุดท้ายของปราสาทสถานที่ที่อีธานต่อสู้กับดิมิเทรสเดิมทีพื้นที่บริเวณนี้จะถูกใช้เป็นห้องเก็บอาวุธย้อนยุค ต่อไปเป็นมีดที่ใช้ต่อสู้กับดิมิเทรสครับซึ่งทำให้เธอแปลงร่างเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ ข้ามมาที่หุบเขาสายหมอกกันบ้างนะครับณตรงนี้คือพื้นที่โดยรอบบ้านเบเนเวนโทที่พักของดอนน่าและตุ๊กตาของเธอถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาเดิมเรานึกถึงฉากที่อีธานถูกศัตรูไล่ตามข้ามสะพานแขวนที่ยาวไปถึงหุบผาหลังหมู่บ้าน ส่วนบ้านเบเนเวนโท concept art สำหรับสวนที่นำไปสู่บ้านเบเนเวนโทครับ แปลงดอกไม้ของเบเนเวนโทแปลงดอกไม้ขนาดใหญ่พร้อมกับหลุมศพขนาดยักษ์ที่ตั้งอยู่ตรงกลางดอนน่าจัดหลุมศพเล็กๆไว้รอบๆและให้ตุ๊กตาของเธอแอบอิงหลุมศพดอนน่าได้ใช้ดอกไม้สีเหลืองในการทำให้คนเห็นภาพหลอน ถัดมาเป็นภาพบ้านเบเนเวนโทกันบ้างครับ รูปลักษณ์และผังของบ้านไม่ได้เปลี่ยนไปจากตอนสร้าง concept art ในการพัฒนาช่วงแรกมากนัก เราใส่ใจมากในการสร้างฉากที่มีคุณภาพสูง ทว่าระหว่างการพัฒนาเกมช่วงแรกเดิมที่นี่จะเป็นบ้านของหมอไม่ใช่บ้านตุ๊กตา โดยน่าจะเป็นหมอประจำหมู่บ้าน ส่วนตุ๊กตาแองจี้นั้นไม่เคยมีตัวตน นี่คือภาพของเวิร์กช็อปตุ๊กตาครับ ห้องในชั้นใต้ดินของบ้านเบเนเวนโท สถานที่สร้างตุ๊กตามีอา ภาพประทับโดยรวมของห้องไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ว่าการออกแบบแองจี้ไม่เหมือนเดิม ตุ๊กตามีอา ตุ๊กตาของมีอานี้ถูกตั้งใจให้เป็นปริศนาที่คล้ายกับกล่องปริศนาของจีน เนื่องจากเดิมทีที่นี่จะเป็นบ้านของหมอ คอนเซปต์ในตอนนั้นจึงไม่ใช่ตุ๊กตา แต่ว่าเป็นศพที่ดูเหมือนมีอาครับ ภาพต่อไปเป็นหมู่บ้านประมงครับ concept art สำหรับฉากที่อีธานได้พบกับมอโรที่กำลังตามหาศพมาทำการทดลอง เราตัดสินใจกันตั้งแต่เนิ่นๆว่าอีธานจะเดินทางจากกังหันลมลงไปใต้ดินได้ยังไง เราอยากให้ที่นี่เป็นสถานที่ที่น่ารังเกียจ เราเลยสร้างทิวทัศน์และผังของพื้นที่ให้มีบรรยากาศที่น่าขยะแขยงเพื่อให้เข้ากับมอโร ภาพต่อไปพบมอโร concept art ที่อีธานได้พบกับมอโร คุณก็จะเห็นโรงงานของไฮเซนเบิร์กอยู่ไกลออกไป ความคิดเดิมก็คือนี่จะเป็นหมู่บ้านชาวประมงยุโรป แต่เนื่องจากมันยากเกินไป เราเลยตัดสินใจให้นี่เป็นหมู่บ้านที่น้ำท่วมบ่อยแทน ต่อไปเป็นภาพของข้อเหวี่ยงกังหันลมครับ ข้อเหวี่ยงที่ใช้หมุนกังหันลมที่มีลวดลายสัตว์ทะเลในตำนานคราเคน ประตูระบายน้ำ เรามีความคิดว่าจะให้ถ่ายน้ำจากประตูระบายน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งหมายความว่าเราต้องออกแบบพื้นที่น้ำท่วมและพื้นที่ที่น้ำไม่ท่วมด้วย แผนการช่วงแรกของเราก็คืออีธานจะต้องข้ามประตูระบายน้ำแห่งนี้ เพื่อที่จะให้ไปถึงโรงงานและเก็บตราสัญลักษณ์ทั้งหมด ถ้ำที่มีภาพวาด concept art สำหรับฉากที่อีธานพบยายแก่ นี่ยังเป็นจุดที่เขาได้รับกุญแจมีปีกอีกด้วย ซากรูปปั้นราชาทั้งสี่คน รูปปั้นกษัตริย์ทั้งสี่กับถ้วยที่อยู่ตรงกลาง ผู้ก่อตั้งหมู่บ้านเหล่านี้เคยปกป้องถ้วยเอาไว้ รูปปั้นราชาทั้งสี่โดยละเอียด ถ้วยของยักษ์ตั้งแต่อยู่บนแท่นมีการออกแบบกุญแจมีปีก ที่เชื่อมโยงกับสัญลักษณ์ของหมู่บ้าน ประตูซากปรักหักพัง ทางขวาคือเส้นทางไปยังบ้านเบเนเวนโท และผ่านประตูไปเป็นเส้นทางสู่ซากปรักหักพังที่มีรูปปั้นกษัตริย์ทั้งสี่คน ทางแยก ทางแยกที่มีแท่นวงกลมอยู่ตรงกลางเป็นสัญญาณถึงฉากเปิดเกม ภาพนี้น่าสนใจคุณผู้ชมครับ บี เอส เอ เอ เราได้งานออกแบบนี้มาจาก Resident Evil เจ็ด โดยเปลี่ยนแปลงเครื่องหมายของตราเล็กน้อย กระเป๋าใส่น้ำที่ติดตั้งอยู่ด้านหลังทำให้มันมีการออกแบบที่ไม่เหมือนใคร ตอนนี้ บี เอส เอ เอ คือองค์กรที่เน่าเปื่อยและผุพังที่ใช้ทหารที่สร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีใหม่ ต่อไปเป็นภาพโรงสีครับ เดิมที่นี่เป็นโรงสีที่ชาวบ้านใช้ แต่ว่าปัจจุบันเต็มไปด้วยไลแคนที่เปลี่ยนที่นี่เป็นรัง แล้วก็ป้อมปราการที่หนึ่งครับ concept art สำหรับรังไลแคน ไลแคนมีสติปัญญาและพลังที่แตกต่างออกไปเมื่อเทียบกับซอมบี้ กานาโด และมาจินี่ เราต้องการสร้างฉากที่สะท้อนให้เห็นจุดนี้ ป้อมปราการที่สอง ลึกเข้าไปในรังไลแคนตั้งแต่แรกเริ่มเราต้องการฉากต่อสู้ในพื้นที่สูงที่เปิดโล่ง ต่อไปเป็นซากสะพานครับ concept art สำหรับสะพานที่นำทางเราไปยังโรงงานของไฮเซนเบิร์ก เดิมจะเป็นแค่ด้านข้างของเส้นทางไปสู่ซากแท่นบูชา การโจมตีของสเติร์ม สเติร์มไล่ล่าอีธานไปตามทางเดินแคบๆ ทำลายทุกสิ่งที่ขวางหน้า ต่อไปเป็นภาพที่มีชื่อว่าถ้ำยักษ์ครับ concept art สำหรับฉากที่ไฮเซนเบิร์กเตะอีธานลงไปในหลุม และมีถ้ำขนาดมหึมาอยู่ใต้โรงงาน เครื่องหล่อ เครื่องหล่อที่ใช้แม่พิมพ์ในการสร้างวัตถุที่ทำจากเหล็กหล่อ แนวคิดสำหรับปริศนานี้มีตั้งแต่การพัฒนาเกมช่วงแรก เพื่อเป็นวิธีการสร้างกุญแจ ต่อไปเป็นโรงหล่อครับ เดิมห้องนี้ใช้สำหรับการหล่อโลหะเท่านั้น แต่ว่าสุดท้ายแล้วไฮเซนเบิร์กใช้ที่นี่เพื่อทำการทดลองที่บิดเบี้ยวของเขา ห้องนี้เชื่อมโยงกับห้องเครื่องยนต์ที่ซ่อนอยู่ ห้องเครื่องยนต์ และนี่จะเป็นภาพห้องเครื่องยนต์ครับ ห้องเครื่องยนต์ที่ทำงานด้วยลูกสูบขนาดยักษ์ การต่อสู้กับเพลาเครื่องบด คำบรรยายบอกว่าการต่อสู้ภายในเพลาเครื่องบด นี่คือการออกแบบช่วงแรกสำหรับโซแดตเจ็ต เดิมเรานึกภาพพื้นที่ที่ให้พวกมันบินไปมาได้อย่างเสรี ต่อไปเป็นกุญแจของไฮเซนเบิร์กครับ เราเลือกใช้การออกแบบที่มีม้าที่ดูทรงพลังเหมือนที่อยู่บนตราของไฮเซนเบิร์ก แล้วก็นี่คือภาพเริ่มการต่อสู้กับไฮเซนเบิร์กกันบ้างครับ เรานึกภาพของอีธานที่ตกลงไปในหลุมราวๆโพล้เพล้และกลับขึ้นมาจากหลุมมาพบกับท้องฟ้ายามราตรีที่มีพายุทะมึน ผังเหตุการณ์โดยรวมไม่ได้เปลี่ยนไปมากนักจากพัฒนาการในช่วงแรก ภาพต่อไปเป็นฉากไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์แล้วก็เกิดการต่อสู้ขึ้นนะครับ concept art สำหรับการต่อสู้กับบอสไฮเซนเบิร์กตั้งแต่ในการพัฒนาช่วงแรกศึกครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นด้วยปืนใหญ่อัตราจร สิ่งเดียวที่แตกต่างออกไปก็คือในเวอร์ชันสุดท้ายไฮเซนเบิร์กไม่ได้แพ้เพราะว่าหอส่งสัญญาณที่ถล่ม ภาพไฮเซนเบิร์กกลายพันธุ์ต่อสู้ภาพที่สองครับ เราคิดว่าลานของไฮเซนเบิร์กควรจะเต็มไปด้วยเศษเหล็กและพาหนะต่างๆที่เขาใช้ในระหว่างการต่อสู้ ต่อไปเป็นภาพของคริสกันบ้างนะครับ ภาพคอนเซปต์ของคริสเรดฟิลด์ภาพนี้มีเจตนาเพื่อแสดงการต่อสู้สามทาง ระหว่างคริส บี เอส ไอ เอ และก็ไลแคน หมู่บ้านราปกคลุม เชื้อราค่อยๆกลืนกินทั้งหมู่บ้านภายใต้ดวงจันทร์สีแดงฉานเมื่อพิธีกรรมถึงจุดสูงสุด ขณะที่มิรันดาเริ่มพิธีหนวดราที่ดูคล้ายพืชก็เริ่มบุกรุกพวกไลแคนและก็ทั้งหมู่บ้านตกอยู่ในความโกลาหล เชื้อราเมกะไมซีส คริสพบเชื้อราเมกะไมซีสยักษ์อยู่ในซากปรักหักพัง มันคือปรสิตก้อนใหญ่ที่เกาะตัวกันเป็นรูปทรงหน้าสะอิดสะเอียน มีการเปิดเผยว่าทุกสิ่งเริ่มต้นขึ้นที่นี่ และนี่คือใจกลางของเครือข่ายเชื้อรา เชื้อรานี้หยั่งรากมานานกว่าร้อยปี ก่อนที่มิรันดาจะมาพบมันและใช้พลังของมันเพื่อทำให้ตัวเองกลายเป็นหัวหน้าที่ทรงพลัง ตอนที่คริสหลบหนีออกมาจากซากปรักหักพัง เขาพบห้องวิจัยของมิรันดาที่ซึ่งมีอาตัวจริงถูกขังอยู่ แล้วก็จะเป็นภาพสถานประกอบพิธีกรรมครับ แนวคิดเบื้องหลังภาพนี้ก็คือการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของอีธาน มิรันดาที่กลายเป็นหญิงชราจะใช้โรสประกอบพิธีกรรม หนวดเชื้อราได้ปกคลุมรูปปั้นกษัตริย์ทั้งสี่และดูแทบจะเหมือนปีก การต่อสู้มิรันดากลายพันธุ์ concept art สำหรับการต่อสู้ของอีธานกับมิรันดาบนสถานประกอบพิธีกรรมที่ปกคลุมไปด้วยเชื้อรา เราอยากคิดว่าศัตรูในวิลเลจจะดูเป็นอย่างไรจากมุมมองของบุคคลที่หนึ่ง งานศิลป์หลักแบบนี้เป็นสิ่งจำเป็นต่อการวาดภาพการเล่นเกม และภาพต่อไปเป็นภาพมิรันดากลายพันธุ์ในมุมมองบุคคลที่หนึ่งที่เธออยู่ในร่างของแมงมุมครับ แล้วก็ตามด้วยร่างบินได้ร่างนี้ ภาพต่อมามีชื่อว่าการหลบหนีครับ concept art สำหรับฉากสุดท้ายของอีธานเมื่อเขากับคริสหนีออกจากหมู่บ้าน ทว่ามิรันดาที่ตอนนี้ได้รวมร่างเข้ากับปรสิตยักษ์เกิดคลุ้มคลั่งและขวางโรสไม่ให้หลบหนี เธอดูเหมือนสัญลักษณ์ของหมู่บ้านที่มีปรสิตและขนนก บทส่งท้ายที่หนึ่งโรสโตแล้วและกำลังอ่านสมุดภาพที่พ่อแม่เคยอ่านให้ฟังสมัยที่เธอยังเป็นเด็ก เธอมีช่อดอกไม้ที่จะนำไปวางที่หลุมศพของอีธาน คริสมอบแจ็คเก็ตและแหวนของอีธานให้กับเธอ บทส่งท้ายภาพที่สองครับ เธอไปที่หลุมศพของอีธานหลังเห็นแม่และเด็กบนรถประจำทางขณะกำลังคุยกับพ่อที่หลุมศพ เธอก็เห็นชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนยามรักษาความปลอดภัย เอาละครับและภาพที่เหลือก็จะเป็นภาพพวกอาวุธต่างๆนะครับซึ่งก็จะไม่ได้มีประเด็นเกี่ยวกับเนื้อเรื่องสักเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะครับและนี่ก็คือภาพคร่าวๆทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบภาพนะครับก็หวังว่ามันจะให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆให้กับคุณผู้ชมได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะสุดท้ายก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามมาตลอดนะครับสำหรับวิดีโอนี้ The Moof ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ